นะครับหนึ่ง และ สอง และ สาม เหยียบพร้อมตีนี่ครับ และ สี่ และ หนึ่ง และ สอง โป๊ะใช่ครับและ สาม และ สี่ ไม่ใช่สี่มีอะไรมี hi-hat กับ snare นะครับ ใช่ครับถูกต้องและ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ หนึ่ง หนึ่งและ สอง สองตีอะไรครับ snare ครับ และ สาม อ้าวเหยียบด้วยครับสามเหยียบด้วยครับ เหยียบด้วยครับ และ สี่ และ หนึ่ง และ สอง และ สาม เหยียบด้วยครับเหยียบด้วย และ สี่ และ หนึ่ง และ สอง อ้าวสองตี snare ด้วยครับ และ สาม และ สี่ และ อ่าถูกต้องครับเดี๋ยวเราไปล้างมือกันเนาะ อ่า
เกมอะไรดีอ่ะ
เอายังไม่ลืมเกมอีกเหรอ อ่าเดี๋ยวเราไปล้างมือกันก่อนเนาะครับ บอลแปลว่าอะไรครับ
เป็นลูกบอลเนี่ย แก้วนะเป็นลูกบอล
มามามา ครับผมล้างมือก่อน มา
ต่อต่อต่อติดต่อติดต่อติดติดติดต่อต่อต่อ
เพลินไหม เพลินไหมครับ
อันนี้อย่างนี้เลย
อ่า เดี๋ยวให้
เอาอย่างนี้เลย
แป๊บหนึ่งนะครับ ให้สบู่หายก่อนเนาะ ครูใส่สบู่ไปด้วย อ้าว ถูกัน ถูกัน <laughs> อ่า มามามายังไม่หมดครับ ยังไม่หมดครับ ยังไม่หมดครับมา
ไหน
ห้อยก่อน ห้อยมือก่อน นี่ต้องกินข้าวเยอะๆนะครับ จะได้สูงเร็วๆนะครับ ไป ไปเช็ดมือกันครับ